Angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back.
Prepare to attack.
ก็สวัสดีด้วยผมนะ sky เข้าเกม Overwatch อีกแล้วนะฮะ แย่วันนี้ผมก็แบบ มันมาตัวใหม่มาอัปเดตประมาณ 4-5 วันที่แล้วนะฮะ ตัวเนี้ยครับ Sombra ครับอยากเล่นนะ ผมเล่นกากมาก ผมเล่นกากมากบอกเลย
Everything can be hacked, and everyone.
โอ้ยเพิ่งเปิดเกมมันไม่ต้องสงสัยว่าเสียงหายไปไหนนะเสียงปืนนะ ไอ้เหี้ยเนี่ยเดี๋ยว โอ้โหมันแบบนะดูดิดูเสียงมันไม่มีเลย เขามีอีเวนต์นะฮะคือของปีศาจนะคือ อีเวนต์อะไรวะเล่นกับเพื่อนนะเล่น Hearthstone ได้ skin เกนจิเดี๋ยวผมรอได้ก่อนนะเดี๋ยวผมจะมา นั่นดีกว่านะมาให้ดูนะแต่ผมก็เล่นเกนจิกากอยู่ดีฮะ <laughs> ไม่ต่างกัน อะไรก็เล่นกากหมดนะครับ
Translocating.
โอ้โหเฮ้ยมาเป็นอะไรเนี่ยเกนจิ2รถฮอก2ไอ้เหี้ยเล่นเหี้ย อันนี้โหมด no limit นะเป็นโหมด <coughs> เป็นโหมดที่แบบมัน Play of the Game เหี้ยนะเป็นโหมด ปกตินะฮะ
Been here all along. Ahorita regreso. Looking for me?
เฮ้ยกดผิดไอ้เหี้ยมาทำไมเนี่ย เรียบร้อยหนึ่งตัวครับที่ฆ่าได้นะ
Gotcha.
เดี๋ยวเมื่อกี้ได้ยินเหมือนเสียงเซนยัตต้านะฮะ ไม่ต้องยิงเฉยๆไป เพราะว่ามันยิงเฉยๆมันยังนะ
He vuelto.
เฮ้ยรอแฮกก่อนรอแฮก
I might need this later.
มันจะตายอยู่แล้วมึงอะไรนะ โอ้โหอะไรวะโดนไอ้นั่นโดนเนี่ย skin ใหม่อะโหโคตรอยากได้อะนะเดี๋ยวผมรอกันนะ เดี๋ยวรอ
We all make mistakes.
ผมได้ก่อนนะเดี๋ยวผมจะมาให้ดูนะฮะว่ามันเป็นไง
¿Qué onda?
ที่รู้มันเท่แน่นอนนะครับ มันเท่แน่นอน
Reconnected.
ไปตรงนี้ไม่ปลอดภัย
¿Extrañaste?
EMP เต็มนะ EMP เฮ้ยเหมยอันติพร้อมไหมวะคือเหมยอันติพร้อมเซนต้าอันติพร้อมนะฮะ ตอนนี้ผมรู้แล้วสองตัวนั้นมีอันติพร้อมนะ น่าจะบุกไม่ขึ้นบอกเลย
It's all up from here.
กาก <laughs> บอกเลยกาก
Looking for me?
นี่ฮันโซจะตายแล้วฮันโซจะตายแล้ว
Be right back.
ขนาดมันจะตายมึงแม่งก็ตายก่อนมันอีก อ๋อเหี้ยกระโดดกระโดดกระโดดอัดหน้าดูดิ
He vuelto.
โคตรหยาม เอาปล่อยมังกรแล้วปล่อยมังกรแล้ว ยิงจากระยะไกลครับ ไม่ไหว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 ตัวเดียวไอ้
Been here all along.
เหี้ย ตรงนู้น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 นะ
Ahorita regreso.
มีตรงนู้นมีตรงนู้นมีตรงนู้นโอ้ยโอ้ยแม่งตั้งแคมป์เลยนี่หว่า
Miss me?
นี่แม่งตั้งแคมป์เลยนี่หว่า ไปแหละ
Locating. Feeling much better. ¿Extrañaste?
เฮ้ยชิบหายแล้วไงชิบหายแล้วไง
Later.
โอ้กูฆ่าได้สามมันจะ ฆ่าสามไม่ได้ทองทั้งสี่อันนะฮะ
It's all up from here.
น่าผมว่าน่าจะรอเปิดอันติพร้อมกันหมดนะฮะ ผมรออัน ติก่อนไม่งั้นสัญญาต้าจะใช้อันตินะฮะ
¿Qué onda?
เฮ้ยพระกระโดดพระกระโดดเฮียพระหนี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  กูไปฆ่าพระก่อน
Here I am.
นี่กูฆ่าพระไอ้สัตว์
Always leave yourself a backup.
เฮ้ย
See you later. Hey there.
โอ้โหมันพร้อมกันหมดแล้วแต่มันไม่กดนะ เรียบร้อยครับเหมย
Ahorita regreso. See you later.
นี่ เขาเรียกว่าเฟี้ยวนะ
¿Qué tal? I'm securing the objective.
ไม่ต้องใช้อันติกูห้ามมือทุกตัว
Iniciando.
ไม่ต้องแดกกูไม่ให้มึงซูด
A little help appreciated.
บอกเลย ไอ้ผู้ฉิน สอ
¿Qué onda?
ผู้ฉินผู้ฉินสอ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  ผู้ฉินสอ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  โคตรเน่าไอ้พาอันติ เชี่ยเชี่ยโอ้โหโอ้โหจับต่อหน้าต่อหน้าบอกเลย ไอ้เหี้ยเห็นต่อหน้าเลยนะ
Hey. <sighs> Reboot and try again.
บอกเลยอยู่ดีก็ jump scare ต่อหน้าต่อตาของ เรานะ
Been here all along.
ว้าไปละว้าไปละ
Ahorita regreso.
ตายตาย ไอ้เหี้ยมึงฆ่ามันไม่ตายจริงเหรอวะ มาเด็ดมาเด็ดมาเด็ดมายิงอีกอีกอีกยิงโดนอะไรวะเมื่อกี้ยิงโดนอะไรสองนัดวะ ยิงโดนลมเหรอวะ เหมือนมี Tracer นะ
Gotcha.
ไม่มี Tracer อย่างเดียวมีว่ามีเหมยด้วยเหี้ย นี่กูแม่งมึงว้าไปสัตว์ ไม่มึงว้ามันก็เหมือนแบบเป็นตัวโง่ๆนะ ครับ Tracer
Looking for me?
รู้สึกว่าจะเปลี่ยนจากฮันโซเป็น Tracer แล้วนะ
Ahorita regreso.
เจอมึงพอดีเลยว่ะเฮ้ยเฮ้ย เอ้ยยิงไม่โดน
Iniciando el hackeo.
โอ้โหอะไรวะเนี่ย เล่นตั้งนานมาโถ มึงถึงจุดที่หนึ่งยังเนี่ย
Extrañaste
เป็นลมแดดอีกแล้ว เขียนจะโอ้ไม่ อยากได้
Ya estoy lista para ese trago.
พูดเที่ยมันวะ
He vuelto.
เฮ้ยเลยป้ายเลยป้าย
Transloco.
เฮียเลยป้ายเฮ้ยอย่าพึ่งดิเฮ้ย
Been here all along.
เจ็บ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 แม่พระแม่งเอาว่ะเฮ้ย เฮ้ยพระแม่งเอาว่ะเฮ้ย เดี๋ยว ก่อน พระ
Me agarraste en curva.
เดี๋ยวมีเรื่องกับกูแน่พระบอกเลยนะมึงอะฮะ เมื่อกี้ เป็นอะไร
Miss me?
โอ้ยโกงทุกกี้อยากกินเหรอ โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งไม่ทันโอ้โหแม่ง ไม่บอกกูทำไมวะ โอ้โชคดียังมี
Always leave yourself a
แม่งแฮกไว้ตรงนี้นะฮะ ต้องแฮกข้างในก่อนนะงั้นผมต้องแฮกข้างใน มันก็อยู่ที่เดิมมึงเคยไปไหนบ้างไหมเนี่ยเทเซอร์ เฮ้ยจะดันแล้วว่ะจะดันแล้วว่ะจะดันได้แล้วจะดันได้แล้ว มึงฮุกกูไม่ได้ดิฮุกกูไม่ได้ดิ โอ้ โอ้โหไอ้เหี้ยพระไม่ใช่พระไม่ใช่พระไม่ใช่พระ จะมาแอบซูดโดนดึงซูด ซูดไม่ละมึงนะ
Podría haber salido mejor. Be right back. See you later.
ปึ๊บ ว่าผมอ้อมดีวะ มีลิงด้วยเฮ้ยเมื่อกี้เจอลิงว่ะ เฮ้ย
¿Qué tal?
อุ้ยอุ้ยสตันโอ้โหแม็กคี เอาดากอนบีคัมว่ะเฮ้ย เฮ้ยเอาว่ะเฮ้ย เฮ้ย โอ้โหเป็นลมแดดโอ้โหดากอนบีคัมไหมล่ะมึง
<sighs> Reboot and try again. ¿Qué onda?
นี่ดากอนบีคัมไหมล่ะมึงฮะ ทำไมเพนโหลถึงหยุดกูก็ไม่รู้อ่ะมึงไม่อันนั้นกันอ่ะ
Hey there.
ผมไปฝั่งนู้นผมจะอ้อมไปฝั่งนู้น
Ahorita regreso.
ไปละ
Locating.
กูเจอมึงอีกแล้วกูว้ามากูก็เจอมึง ไอ้เหี้ยแล็ก <laughs> ว้ามากูก็เจอมึง โคตรแย่
Get the payload moving. We can do this.
มีไฟต่อ
¿Qué tal?
พระอันติด้วยนะฮะ รถฮอกก็อันตินะฮะ ตายฮะ
不行走。
โอ้ฉินสอโคตรไกลเลยอะ ยืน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 อยู่ ยืนอยู่ยืนอยู่กูยืนอยู่กูยืนได้คนมันยืนได้ก็อย่างเงี้ยแหละนะแต่กูก็ตายแล้วไอ้เหี้ยพระอีกแล้วกูเกลียดพระมาก นะ เซนยาต้าเนี่ยโคตรเกลียดเลยอ้าวไอ้ชายนูน โอ้ยไม่รอดนะตอนแรกว่าจะผ่านนะเนี่ยนะ โดนพระเล่นนะฮะ เกลียดพระชิบหายเลย จังแล็กนะฮะ ไม่ต้องไปดูมันนะเราเล่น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  เฮ้ยยศ300อะฮะ โอ้ยผมถ้ามันรู้เลยนะเรื่อง300ฮะ โคตรกากเกนจิโอ้โหนะ โอ้ยว่าแต่เขาผมก็กากเหมือนกันนะ ถ้างั้นก็สวัสดีต้องสวัสดีบ๊ายบายเจอกัน ครั้งหน้าดีกว่าเรียกว่าครั้งหน้าดีกว่าน่าจะ ดูดีที่สุดละนะ บายแจ้